One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับจ๋าอีกแล้วนะจ้าแมงวันจ้าเป็นยังไงได้หยังกินแลงกันจ้า นี่จ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องอาซุมเห็ดจ้าขั้นตะเล่นจ้าพี่น้อง เห็ดมันปูบ้านเฮาน่ะจ้า บักแครอทจ้า กินผู้เดียวกับบ่แซ่บเลยพี่น้องต้องหาหมู่กินน่ะจ้ะ ผักคะแยจ้ะ ผักหอมฝรั่งจ้ะพี่น้อง จ้าบ่กินหางมันเลยจ้ะจ้าเอาหางมันถิ่ม คุยคำใหญ่ๆเลยจ้ะ แมงวันหลายค่ะพี่น้อง กะหล่ำต้มจ้ะ คุยเลย อืม พี่น้องผักติ๋วฝรั่งจ้ะ มันสิออกสมๆคือใบสมล่มบ้านเฮาน่ะจ้ะเด็กน้อยรุ่นใหม่สิฮู้จักบ่บูใบสมล่มน่ะจ้ะ เด้จ้ะสมบ่แห้งกินกับป่นกินกับซุปเห็ดแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ก็น้ำพริกก็ได้จ้ะ แกงใส่เห็ดก็ได้จ้ะพี่น้องคือใบออบแอบนี่จ้ะ แดดมากพี่น้องฮ้อน อันนี้เด็ดจ้ะพี่น้องผักหอมฝรั่งจ้ะคือผักหอมบ้านเฮานั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะแซ่บจ้ะ ไปร้านเวียดนามได้สตอมาจ้ะพี่น้อง บักแลดิดจ้ะ จ้าบ่มีหมูกินเนาะจ้ะจ้าหาหมูกินข้าว อืม สุดยอดพี่น้องอาหารบ้านเฮา ใบเลยจ้ะ อืมคุยจ้ะ ห่อจ้ะ อืม อืม มอ มอมเขามอมเขา ผู้ใดว่ากินข้าวผู้เดียวแซ่บบ่เชื่อเด้อจ้ะพี่น้อง จ๋าผู้หนึงนี่ล่ะกินข้าวผู้เดียวบ่แซ่บ ให้อาหารแซ่บแล้วไหนกินผู้เดียวก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง อันนี้ผักสะเดาฝรั่งจ้ะพี่น้อง ผักสะเดาฝรั่งสำหรับจ๋ามันบ่ค่อยขมปานใดจ๋าว่าบ่คือบ้านเฮา แต่บางคนเพิ่นว่าขมจ้ะ คุยกับไปคุยกับไป โอ้ยอย่าต้อมหลายถอนลูกหล่ะเอาแม่กินก่อนจังค่อยมาต้อม แมงวันหลายดีพี่น้อง น้ำพริกนี่มันหวานจ้ะพี่น้อง ยอดมันฝรั่งจ้ะพี่น้องแซ่บคือกัน หวาน กินข้าวไปนำมีหมู่คุยไปนำแซ่บพี่น้องแต่กินข้าวอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่คุยต่อให้เฮ็ดแซ่บจังไดมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง โอเคเนาะจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า อย่าลืมจ้าฝากไลค์ฝากซับตะไคร้แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้จ้าแน่นะจ้า เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คุณนายนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนนะจ้าสวัสดีจ้า